สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูโม่ชอบเล่นเกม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  <laughs> นี่ไปล้างหน้าล้างตามาให้สดชื่นก่อนเลยนะหวัดยังไม่หายแต่ว่า คือเราต้องมาเล่นเกมสยองขวัญกันนะ <laughs> เพราะงั้นต้องสดชื่นไว้ก่อนนะเพื่อที่จะได้ สู้มันนะ เกมนี้ก็เป็นเกมอินดี้สยองขวัญชื่อว่า Nocturnal Visit นะ Nocturnal เนี่ยแปลว่ายามค่ำคืนนะการทำอะไรยามค่ำคืนแบบว่าเป็นสัตว์กลางคืนเป็นคนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย Visit ก็คือไปเยี่ยมนะมันก็คือการไปเยี่ยมยามค่ำคืนซึ่งดูสภาพแล้ว จบไม่สวยหรอกโอเคเราพร้อมแล้วก็ไปเล่นกันดีกว่าขวาหันตามข้าพเจ้ามาไป ลุย ฉันพร้อมจะไปหรือยังนะ มันถามตัวเองนะไม่พร้อมเลยปิดเกมเถิด ดูดีแล้วทำอะไรได้บ้าง เราอยู่ในห้องที่อุ๊ยโอ้เวลา จุดมันกลายเป็นสีแดงเนี่ยนะให้เรากด E แปลว่ามันทำอะไรบางอย่างได้โอเค E ฉันต้องทำความสะอาดห้องซะหน่อย ทำความสะอาดห้องซะหน่อย มันก็น่าทำมันไม่ซะหน่อยมันเยอะมาก ใช้อะไรทำความสะอาดอ่ะ ฉันต้องเช็คคอมพิวเตอร์ก่อนที่ฉันจะไป แล็ปท็อปนะ อ๋อ ปึ๊บ เอาเมาส์หลุดมาเลยอ๋อโอเคโอเค Spookiest Haunted House Spooky ก็คือน่ากลัว Haunted ก็คือ ผีสิง House ก็คือบ้าน บ้านที่ผีสิงและหลอนที่สุด นี่ไม่ใช่บ้านธรรมดานะ เรื่องราวของมันเนี่ยมันทำให้มันยิ่งน่ากลัว ยิ่งกว่าเดิมอีกนะ มันถูกสร้างตั้งแต่ประมาณ ยุค60นะ60นี่ก็ถอยไปประมาณกี่ปีอะ40 20เป็นประมาณ 6-70 ปีที่แล้วนะ บ้านเนี้ยเนี่ยมัน เป็นบ้านของฆาตกร ต่อเนื่องหลายต่อหลายคน โอ้โห แล้ววันนี้เนี่ยมันเหลือแต่ซาก ของ บ้านหลังเนี้ย ที่แบบว่าทำไมมันยังเป็นความลับความน่าสงสัยอยู่ มี นักข่าวจำนวนมากหายตัวไป ก็ไม่ต้องไปแล้วดีไหม ระหว่างที่กำลังไปที่บ้านนี้เราไม่แนะนำคำว่า recommend เขียนผิดนะ <laughs> MEND นะ recommend เราไม่แนะนำให้ไปสำรวจบ้านนี้นะจะบอกให้เพราะว่ามันอันตราย และ คุณอาจจะไม่ได้กลับมาอีกเราเตือนแล้ว เราก็ต้องซนไปหรอ ถ้าเรารู้ขนาดนี้เราก็ไม่ต้องไปป่ะ แต่เราก็ไปนะ จริงๆบ้านที่ล่าท้าผีเนี่ยถ้าเราไปตอนกลางวันมันอาจจะไม่น่ากลัวก็ได้นะนี่ไม่แน่ใจนะฮะก็คือแบบก็เป็นคนที่ไม่ได้แบบไม่เชื่อแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่นะ อันนี้คืออะไรกลับบ้านได้เลยเหรอ เยี่ยมเลยเราปลอดภัย Good ending ดีครับกลับบ้านกันครับ เราอย่าไปเสี่ยงชีวิตเลยโอเคเริ่มใหม่เนาะ <laughs> จะไปรู้ได้ไง โอเคสรุปว่า เราก็ ต้องเก็บของไหมเนี่ยสรุปเราไม่ต้องเก็บของเนาะเราเช็คคอมหรืออะไรอย่างเดียว อ่ะ เอ๊ะแล้วถ้าเราเช็คอีกทีได้ไหมมันก็ไม่มีอะไรเนาะ โอเค ไปกันอีกที มันวิ่งได้ด้วยนะเกมเนี้ย กด F เพื่อเปิด flashlight สิปาบสว่างไหมอู้สว่างอยู่นะ ปึ๊บ เยี่ยมเปิดแล้วก็ปิดให้ อย่าเข้าไปเลยนะ สำรวจทางหนีทีไล่ก่อนนะ Spooky House บ้านหลังนี้มีรถเก่าๆหนึ่งคันซึ่งอาจจะเป็นรถของฆาตกรโรคจิต ที่เขาเคยใช้ใส่คนมาชำแหละศพ อันนี้ก็แต่งเรื่องให้นะ นี่ก็คือถังขยะ ที่เอาไว้เทศพทิ้ง หลังก้อนหินนี้ไม่มีอะไรผิดปกตินะ เรากระโดดได้ไหมไม่ได้นะโอเค เจอประตูโอ้เราเหยียบโดนอะไรอ่ะดังแกรบแกรบเสียงเราเหยียบใช่หรือไม่ประตูหน้าน่าจะเข้าไม่ได้นะถ้ามีประตูเข้าด้านหลังสักขนาดนั้นนะ มันล็อกอ่ะต้องหาทางเข้าทางอื่นซะแล้ว ด้วยความที่เราเป็นเด็กซนนะ เราก็จะเข้าแต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงดังแกรบใช่ไหม ไม่ใช่เสียงเราอ่ะเนี่ยเสียงเรามันเป็นอย่างเงี้ยชิบชับชิบชับเห็นไหม แล้วบ้านเนี้ยก็คือมันไม่มีคนอยู่มานานแล้วไงมันก็เลยมีซากขยะเก่าๆมันก็ดูไม่เก่ามากนี่หว่า เก่าป่าวะ พอดีมันไม่ได้กลิ่นในเกมอะนะพูดยากถ้าได้กลิ่นเราก็จะรู้ว่ามันเก่ามากขนาดไหนหรือมันยังใหม่อยู่แบบไม่ยังไม่เหม็นอะไรเงี้ย Spooky House ไม่อยากเข้าไปเลย มีจักรยานขอจักรยานหน่อยได้หรือไม่จักรยานไม่มีที่นั่งนะอันนี้นั่งแล้วเสียบตูดเข้าไปเลย ฮันแน่โอ้โหมืด เอ้าเฮ้ย ประตูล็อกอ่ะเยี่ยมไปเลย โอ้ไม่ดีเลยครับ อันเนี้ยลงไปทางใต้ดินสินะ ห้องน้ำเหรอ มีเครื่องซักผ้าด้วยนะ โอ้ยังกดชักโครกได้อยู่เลยแสดงว่าระบบน้ำใช้ได้นะเอ้ยตู้ กระจกแล้วก็เศษผ้านะ โอ้ พื้นไม้มันพังหมดแล้วเนี่ยเดินไปอันตรายมากเลยนะเราจะหล่นวะเนี่ยเอาไม่หล่นเว้ย มันกินไม่ได้หรอกถึงแม้ว่าฉันจะหิวแค่ไหนก็ตามอ่ะ จะบ้าเหรอมึงจะไปกินมันทำไมมันจะต้องพูดทำไมว่ากินไม่ได้ โอ้ ได้ยินเสียงเคาะแล้วใช่ป่ะ ไม่เอาเด้ บ้านนี้มันไม่มีคนอยู่นี่ นี่มันของเหลือๆนี่นะเอามากินดีไหมนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เนื้อใหม่ๆงั้นหรือ น้ำยังหยดอยู่เลย ตุงติ๋งตุงติ๋ง จานชามช้อนส้อม ขนมโอ้โหหิวเลย ตู้เย็นรื้อให้หมด รื้อให้หมดโอ้ใส่ขยะไว้ในตู้เย็นมันจะได้ไม่เสียไวนะ นี่อะไรอ่ะ หลังเข้าป่ะเนี่ย ขยะล้มอ่ะ ที่นี่มันเละไปหมดเลยนะเนี่ย ไม่รอดหรอกอ๋อ เช็คว่าเสียงอะไรนะ มันเป็นเสียงที่เราไม่ได้ทำอ่ะ อันนี้ก็ ไปทาง ลานจอดรถสินะโรงรถอ่ะ มีเสียงคนเดินแบบ อยู่ในห้องไหนห้องหนึ่งอ่ะ เตรียมตัวตายแล้วแหละยอม ถ้าเราทำใจว่าเราจะตายเราก็จะสบาย ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนเสียงมาจากข้างบนแล้วก็มีห้องขึ้นไปข้างบนด้วย อ๋อ อู้ แต่ว่ามันเป็นห้องเอ้ยเป็นบ้านของ ตืดตืดมันอาจจะไม่มี ฆาตกรโรคจิตแล้วก็ได้นะมันคือมันเป็นบ้านที่แบบมันไม่มีคนอยู่แล้วอ่ะใช่ป่ะ บ้านเนี้ยไม่มีคนอยู่ไงมันก็เป็นผีสิงอ่ะคือถ้าตายก็คงตายเพราะผีแหละ เนาะ อ่ะมาเหอะ เอาอะไรก็ว่าอุ๊ยตกใจตกใจมือถือตัวเองในชีวิตจริง สั่นเฉยเลย ขึ้นมาแล้วนะ Spooky House มาเลย Spooky House โอ้เสียงอะไรอ่ะ เจ้าตุ๊กตาหมีตัวนั้น แล้วเครื่องนี้ก็คือเครื่องแฟกนะเด็กๆรู้จักเครื่องแฟกกันไหมอ่ะ กุญแจ ได้กุญแจของโรงรถ ใครเอากุญแจโรงรถมาทิ้งไว้นี่อู้บ้านนี้เนี่ย มีคนแอบเอาชาเขียวมากินนะเนี่ยหรืออาจจะเป็นน้ำเก๊กฮวยก็ได้โดดลงมาเลยได้ไหมปุ๊บนี่ ให้มันรู้หน่อย ซ้ายนะไปลานจอดรถเอ้ยโรงรถของเรา โอ้ เสียงอะไรนะเสียงอะไร มีรถที่พังพังหมดเลยเก่าเลยนี่คืออะไรมีอะไรให้ลือไหมไหนๆก็มาละ นี่มีเศษถ่านแล้วก็มีกุญแจ เบสเมนต์ว้าวมันเชื้อเชิญสักขนาดนี้ ไปเราไปสู่จุดจบของเกมอะ ไฟฉายไม่ติดไฟฉายไม่ติด ติดแล้วติดแล้ว โอ้โหเจอขนาดนี้ออกเหอะเชื่อป่ะออกกลับบ้านแล้ว good ending แต่ว่า มัน good ending ไปแล้วเราไป bad ending กันเถอะนะ ทุกคน พร้อมนะ พร้อมไหม โอ้ ประตูล็อกแล้วเปล่าเนี่ย ขอดูก่อน โอ้ยังเปิดได้อยู่เหรอ เยี่ยมไปเลย กระดาษหนึ่งแผ่น ไม่ใช่กระดาษและไม่ปกติ คือ มือถืออ่ะถ้ามันนานแล้วอ่ะมันก็ต้องถ่านหมดใช่ป่ะ อันนี้มันเป็นโน้ตที่เขาจดไว้นะอัปเดต1ตอนตี 1โทรศัพท์อีก ตี 1:43นะ บ้านนี้เนี่ยมันถูกทิ้งร้างไว้ ฉันไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรเลยอ่ะ ผ่านไป10นาทีไม่ถึงนะ ประมาณ10นาทีแล้วฉันรู้สึกว่าที่นี่มันแบบ มันท่วมท้นมากเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าอะไรกันแน่ รู้สึกได้ยินเสียงประหลาดแล้วก็รู้สึกเหมือนถูกจ้องมอง ผ่านมาอีกแป๊บหนึ่งจนตี 2นะ ฉันรู้สึกว่าที่เนี่ยมันผิดปกติอย่างมากเลย รู้สึกเหมือนโดนจ้องมองแต่ฉันไม่รู้ว่าใครมอง อีก3นาทีต่อมาประตูล็อกแล้วฉันออกไปไม่ได้ฉันซวยแล้วข้อ5มีอะไรบางอย่างมาที่ใต้ดินเรียบร้อยแล้วล่ะจบ โทรศัพท์จากด้านบนมันดังอ่ะฉันต้องไปรับซะหน่อยเพราะฉันมันเป็นเด็กซน ไหนๆก็ลงมาแล้วนะเดินให้มันทั่วหน่อย เฮ้ยไฟมัน ยังไงวะ แต่ตอนที่เราขึ้นไป นี่เสื้อของใครอ่ะ เหลือแต่เสื้อเลยเหรอ ไม่เหลือแม้กระทั่งซากเลยงั้นหรือ คือตอนที่เรามาตอนแรกเราก็กดไปแล้วเนาะว่ามัน ไม่ติดอ่ะ โทรศัพท์มันอยู่ตรงนี้หรือชั้น2อะจำไม่ได้ โทรศัพท์อยู่ชั้น2เนาะ เอ๊ อะไรก็เทมาเลยแล้วกันนะอ่ะไหนๆก็ไหนๆละ จัดไปอย่าให้เสีย เมื่อกี้มันยังไม่ติดเลยอะ <coughs> เสียงร้องไห้ของผู้หญิงนะ ดี วางไปแล้วเรียบร้อยจบละชีวิตกูอะ อ๋ออุ๊ย อยู่ดีๆประตูหลังก็เปิดหรือเปล่านะ แล้วประตูเนี้ย มา เอามาเลย จัดมาเลย จัดมา คุณไม่ได้กลับบ้าน ก็อยากลองของไงก็ได้ลองของแล้วสมใจเลยแล้วก็ เรียบร้อยไปนะได้ เป็นอีกหนึ่งศพที่อยู่ที่นี่ <laughs> เกมมันก็เรียบง่ายนะชวนสงสัย แต่ตอนจบนี่แบบว่าไอตัวนั้นมันดูธรรมดาไปหน่อยนะไหนๆมันก็อุตส่าห์ปูมาขนาดนี้แล้ว มันน่าจะแบบ โผล่มาเป็นฆาตกรโรคจิตหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอ้ยหลายๆวิญญาณก็ได้นะ โอเคแล้วไปเจอกันใหม่คราวหน้านะอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ก็แชร์ให้ด้วยขอบคุณมากสำหรับวันนี้ก็ลาก่อยนะ